สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ผ้าทอมือของสุโขทัยค่ะ วันนี้นะคะนกเอาผ้างานจกขนเม่นมาให้ชมค่ะ อันนี้เป็นซิ่นตีนจกนะคะนี่ค่ะลายสวยๆ ตัว ของเชิงซิ่นเป็นลายปราสาทขาใหญ่ค่ะ แล้วก็โทนสีเขียว ขี้ม้านะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นงานละเอียดค่ะ เป็นงานทอมือ เป็นงานทำมือหรือที่เรียกว่างานจกขนเม่นนะคะ ตัวซิ่นเป็นสีครีมงาช้างค่ะ หัวโทนสีชมพูกะปินะคะ เพราะว่าเชิงของ ซิ่นเป็นพื้นสีชมพูกะปิค่ะ ก็เลยเอาหัวซิ่นเป็นสีชมพูกะปิค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ พื้นของเชิงสีเดียวกับหัวค่ะ นะคะ ก็เลยต้องเอามาใส่เป็นหัวชมพูค่ะ ใครที่ชอบโทนหวานๆแบบนี้ก็ จัดผืนนี้ใส่งานแต่งได้เลยค่ะ หรืองานมงคลนะคะ ใครชอบหวานๆหรือเรียบๆหรูๆก็ผืนนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบโดดเด่นนิดนึงก็ตัวซิ่นเดียวกันนะคะ แต่เชิงอันนี้จะเป็นเชิงพื้นสีแดงค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ลายเครือน้อยค่ะ นี่ค่ะลายสวยๆ นี่เป็นงานจกขนเม่นนะคะ นกอยากบอกเลยว่างานขนเม่นเนี่ยใช้เวลานานค่ะ ประมาณเดือน2เดือนกว่าจะเสร็จนะคะอันนี้ตัวซิ่นตาวาค่ะ หัวแดงเชิงแดงนะคะผืนนี้นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าน้องจะมีความสวยโดดเด่นมากผืนนี้นะคะ ใครที่อยากได้ซิ่นสีสวยๆไปใส่งานบุญก็นี่แหละค่ะ จัดไปได้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะว่าเชิงซิ่นกับ หัวซิ่นสีเดียวกันค่ะ อันนี้เรียกว่าซิ่นตีนจกนะคะ ส่วนอีก2ผืนที่นกมาเรียกว่าซิ่นเกี๊ยะดอกค่ะ ดอกตรงผืนดอกทั้งผืนเนี่ยใช้มือจกเส้นฝ้ายขึ้นลงจนได้ ลวดลายแบบนี้นะคะ นกให้ดูลายใกล้ๆค่ะ เป็นงานทำมือของบ้านเราที่ขึ้นชื่อนะคะ ที่เรียกว่างานจกขนเม่นค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นสีเทานกพิราบนะคะ เนี่ยลายสวยๆแบบนี้ และสีนี้คือเป็นสีที่ไม่ได้ใส่สีดำออกแบบสีใหม่เพื่อใส่งานมงคลได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ตัวเชิงซิ่นนะคะ สังเกตดูน้องมีสีสวยมากค่ะ คือประมาณว่า ใส่สีเหลืองเพื่อให้น้องมีความสวยโดดเด่นขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ตัวเชิงซิ่นนะคะ นกให้ดูข้างใน งานทำมือเนี่ยค่ะ เขาจะควักเส้นด้ายขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะยุ่งนิดนึง แต่อันนี้ถือว่าช่างเก็บได้ดีได้สวยมากเลยค่ะ นกอยากบอกได้ไปไม่ผิดหวัง ผืนนี้ใส่นาน 20 ปีได้เลยค่ะ สีไม่ตก ผ้าไม่หดค่ะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ งามจริงๆค่ะ ใส่กับเสื้อสีเหลืองได้นะคะ สีเทาสีชมพูได้หมดค่ะ ส่วนอีกผืนหนึ่งเป็นสีแดงนะคะ เนี่ยค่ะ เอามาให้ดู อันนี้ก็เนี่ยค่ะ สีแดง เป็นสีแดงเลือดนกนะคะ แดงเข้มๆ แล้วก็ตัวดอกเป็นลายมน16ค่ะ มน16 เขียวกับสีเหลืองนะคะ นี่แหละค่ะ นกให้ดูลายสวยๆ ใกล้ๆค่ะ งานทำมือค่ะ 100% เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ว่า คือถ้าได้ผ้าจากนกไปอ่ะ คือเป็นงานทอมือและ1 2 แต่นี้เป็นงานทำมือที่จกเส้นฝ้ายควักได้ขึ้นลงขึ้นลงจนลวดลายแบบนี้ค่ะ นี่ดูตัวเชิงค่ะ น้องมีความสวยงามมากค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่กับเสื้อได้หลายเฉดสีเลยค่ะ นกขอบอกค่ะ เนี่ยดูนะคะ เนี่ยอยากบอกว่าคืองานบ้านเราอ่ะผืนนี้ใช้เวลา 2-3 เดือนกว่าจะเสร็จนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมาทำแค่ 1 สัปดาห์เสร็จไม่มีทางเป็นไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ใครที่ชอบเฉดสีไหนหรือสนใจแบบไหน ทักทายสอบถามนกได้ค่ะ ถ้าเป็นแอปฟ้าก็เสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยค่ะ นี่ค่ะ นกเปรียบเทียบให้ดูว่าชอบแบบไหนสีไหน ใครชอบแบบเรียบๆใส่สบายๆตา หรือใครชอบแบบโดดเด่น หรือใครจะชอบแบบเรียบมีแต่เชิงก็นี่เลยค่ะ ฝากกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ